มีลูกติดยาเหมือนมีนรกอยู่ในอก ใครเคยเป็นบ้างคะ เข้าใจคุณแม่เลยนะคะ ว่าคุณแม่รู้สึกเจ็บปวดแสนสาหัส ทุกข์แสนสาหัส รู้สึกผิด ไม่มีทางออก วนซ้ำๆอยู่กับความทุกข์ สิ่งที่พี่อิงกูจะให้ได้ก็คือให้กำลังใจคุณแม่ ให้ข้อมูลคุณแม่เพื่อให้คุณแม่ได้รู้สึกว่ามีความหวังแล้วดีขึ้นบ้าง ก่อนอื่นนะคะ คุณแม่ก็จะต้องแยกแยะก่อนนะคะว่า โรคที่ลูกคุณแม่เป็นก็คือ โรคสมองติดยาเป็นโรคชนิดหนึ่ง คุณแม่ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวหรือว่ารู้สึกผิดนะคะ สิ่งที่คุณแม่จะทำได้คือพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือผู้ใช้ยา โรคสมองติดยามีผลต่อร่างกายและจิตใจยังไงทำความเข้าใจว่าทำไมลูกถึงเสพติดอะไรคือตัวกระตุ้น ตัวคุณแม่เองจะต้องไม่รับผิดชอบแทนลูกทั้งหมด ความรู้สึกผิดของคุณแม่บางครั้งก็ทำให้คุณแม่ช่วยเหลือลูกจนเกินขอบเขตทำให้ลูกเองขาดแรงจูงใจที่จะเลิกยาหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองจริง ๆ เปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ผลการกระทำของเขาเองบ้างนะคะ คุณแม่ควรแบ่งขอบเขตของความรักและการตามใจ เช่น คุณแม่ไม่ให้เงินเขาโดยที่ไม่จำเป็น ไม่ปกปิดพฤติกรรมที่ผิดกฎหมาย หากคุณแม่รู้สึกว่ามันไม่ work คุณแม่ก็ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญหรือว่าสถานบำบัดที่สำคัญ คุณแม่อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ เพราะความทุกข์จะทำให้คุณแม่วนๆอยู่กับปัญหาไม่มีทางออก คุณแม่ต้องพยายามปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองให้ได้นะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป็นเรื่องของลูก คุณแม่ก็เป็นเพียงผู้ที่คอยสนับสนุน ให้เขามีกำลังใจที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการที่จะไม่ใช้ยา ในทุกวิถีทางของเขาเองค่ะ ซึ่งบางครั้งการฟื้นตัวก็เป็นเพียงก้าวเล็ก ๆ ที่จะหลุดพ้นจากวังวนของการเสพติด ไม่มีใครที่จะเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่เราสามารถที่จะเลือกทางเดินไปข้างหน้าให้ดีที่สุดได้ พยายามมองหาความหวังโดยเฉพาะช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามืดมนที่สุด หากคุณแม่รู้สึกโดดเดี่ยวต่อสถานการณ์ที่มีลูกเสพติด คุณแม่ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวค่ะ ยังมีอีกหลาย ๆ คนที่อยู่ร่วมคอยสนับสนุนคุณแม่ และพร้อมที่จะเรียนรู้แก้ไขปัญหาไปพร้อม ๆ กับคุณแม่ค่ะ คลิปนี้หากจะทำให้คุณแม่มีความหวังในการที่จะช่วยเหลือลูกได้มากขึ้น แม้เพียงน้อยนิดพี่กูก็จะยินดีมากค่ะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ เพื่อให้คุณแม่อยู่กับลูกที่ใช้ยาไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ